ฐานไถจิ้นเอ่ยทักคุณหนูสาม หลีซูซูมองเขาอย่างระแวดระวัง ว่าไปก็น่าขันฐานไถจิ้นเป็นสามีที่ถูกต้องตามประเพณีของเย่ซีอู กลับได้แต่เรียกนางว่าคุณหนูสาม การแต่งงานระหว่างสองคนล้วนเป็นเหตุไม่คาดฝันทั้งสิ้น เจ้าของร่างเดิมรู้ว่าองค์ชายหกต้องใจพี่สาวสายรองของตนเย่ปิงฉาง ไฟริษยาแผดเผาจิตใจนางจึงคิดแผนการโง่เง่าออกมา โดยวางยาพี่สาวสายรองระหว่างงานเลี้ยงในวังหลวง หมายจะทำลายความบริสุทธิ์ของนาง คาดไม่ถึงว่ายามิได้ออกฤทธิ์กับคุณชายเสนาบดีอ้วนท้วนอัปลักษณ์และพี่สาวสายรองของตน กลับออกฤทธิ์กับตนเองและฐานไถจิ้น สิ่งที่ทำให้เจ้าของร่างเดิมยิ่งรู้สึกอัปยศก็คือทั้งที่ฐานไถจิ้นโดนฤทธิ์ยาเหมือนกับตน แต่เด็กหนุ่มที่อ่อนแองดงามผู้นั้นนอกจากใบหน้าแดงก่ำแล้ว กลับไม่มีอาการตอบสนองอื่นใด สุดท้ายยังคงเป็นเย่ซีอู้ที่ทนไม่ไหวสั่งให้เขาช่วยเหลือนาง เด็กหนุ่มมองนางอย่างเยียบเย็นสุดท้ายก็มิได้เคลื่อนไหว เขานั่งอยู่ตรงมุมใช้แววตาสุขุมเย็นชามองร่างของสตรีสูงศักดิ์ผู้นี้บิดเร่าไปมา เปล่งเสียงครางกระเสาพลางดึงถึงอาภรณ์ของตนเอง ด้วยห่วงเรื่องชื่อเสียงและความบริสุทธิ์เจ้าของร่างเดิมจึงต้องแต่งงานกับฐานไถจิ้นอย่างไม่เต็มใจ ทุกครั้งที่ย้อนนึกถึงแววตาของเด็กหนุ่มเจ้าของร่างเดิมเป็นต้องรู้สึกอัปยศอดสู เขาทำเช่นนี้ได้อย่างไรใช้สายตาราบเรียบไม่หวั่นไหวแม้แต่น้อยมองดูนาง ดังนั้นการแต่งงานครั้งนี้จะว่าไปอันที่จริงก็คือเรื่องงามหน้าที่คุณหนูสามก่อขึ้นเอง ทว่าเรื่องนี้ไม่กระทบต่อการชิงชังฐานไถจิ้นของเจ้าของร่างเดิม หลีซูซูก็นับได้ว่ามีความคิดเดียวกับเจ้าของร่างเดิมแม้ว่าเหตุผลจะแตกต่างออกไป เจ้าของร่างเดิมรังเกียจชาติกำเนิดอันต้อยต่ำของฐานไถจิ้น หลีซูซูกังวลกับกระดูกมารในตัวเขาที่เพียงพอจะทำลายล้างโลกได้ หลีซูซูถามขึ้นเจ้ามาด้วยเหตุใด ฐานไถจิ้นมองท่าทีไม่ชอบใจที่นางแสดงออกมาก่อนตอบเสียงแหบ ท่านแม่ทัพบอกว่าไทเฮาเรียกตัวข้าเข้าวังบอกให้ข้าไปพร้อมกับคุณหนูสาม ท่านพ่อข้าบอกว่าไทเฮาเรียกตัวเจ้าเข้าวัง หากคุณหนูสามไม่เชื่อสามารถถามท่านแม่ทัพดูได้ หลีซูซูเห็นสีหน้าเขาไม่เหมือนโกหกก็พลันกระจ่างแจ้งในเจตนาของแม่ทัพใหญ่เยี่ย เพื่อให้ไทเฮาไม่แตะต้องหลีซูซูทั้งยังสามารถให้หน้าไทเฮาอย่างเต็มที่ จึงผลักคนผู้หนึ่งออกมารองรับอารมณ์ ฐานไถจิ้นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดฐานะของเขาชวนกระอักกระอ่วนและมีความพิเศษ จื้อจือผู้หนึ่งที่ไร้ที่พึ่งทั้งยังได้ชื่อว่าเป็นสามีของหลีซูซู หากเข้าวังไทเฮาอยากกอบกู้หน้าให้องค์ชายหกต่อให้ฐานไถจิ้นไม่ตายเกรงว่าก็คงหนังหลุดออกมาชั้นหนึ่ง แม่ทัพใหญ่เย่ต้องการให้หลีซูซูพกที่ระบายอารมณ์ติดตัวไปด้วย หลีซูซูมองฐานไถจิ้นเขามีสีหน้าเฉยชาคล้ายคุ้นชินนานแล้ว เห็นที่เขาเองก็รู้ว่าประโยชน์ของเขาคืออะไร หลีซูซูคิดถึงชะตาอายุสั้นของตน นางเท้าคังเอ่ยถามถานไถจิ้น เจ้าแค้นสกุลเยี่ยของพวกเรามากเป็นพิเศษใช่หรือไม่ ไม่พูดถึงสกุลเยี่ยแคว้นสยาทั้งหมดล้วนมิได้ปฏิบัติต่อถานไถจิ้นเหมือนเขาเป็นมนุษย์ ทว่าสถานการณ์เป็นเช่นนี้แล้วหากหลีซูซูมาถึงโลกใบนี้เร็วขึ้นหน่อยย่อมสามารถหยุดยั้งไม่ให้ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ แต่บัดนี้นางกลับทำได้เพียงป้องกันมิให้กระดูกมารในตัวของเด็กหนุ่มฟื้นตื่นขึ้นมา เขาตกอยู่ในสถานการณ์ย่ำแย่เช่นนี้หากกระดูกมารฟื้นตื่นมิเพียงสกุลเยี่ย แต่สามพิภพล้วนต้องรับเคราะห์นางลองหยั่งเชิงดูว่าในใจของฐานไถจิ้นมืดมนเพียงใด ฐานไถจิ้นมองนางแวบหนึ่งพลางเอ่ยตอบไม่ใช่ หลีซูซูเชื่อก็บ้าแล้วเมื่อสิ่งชั่วร้ายโดยกำเนิดฟื้นตื่นจะต้องใช้โลหิตของคนนับไม่ถ้วนเส้นสังเวย คุณหนูสามใช่รังเกียจข้ามากเป็นพิเศษหรือไม่หลีซูซูคิดไม่ถึงว่าฐานไถจิ้นกลับมีความกล้าที่จะย้อนถามตนเช่นนี้ นางไม่จำเป็นต้องโกหกใช่แล้วอย่างไร เพราะเหตุใดฐานไถจิ้นถามนางต่อ เขารู้สึกถึงความแตกต่างได้รางๆเย่ซีอู้ในอดีตรังเกียจฐานะของตนแต่เย่ซีอู้ในตอนนี้เขาเห็นนางยิ้มให้กับพวกซุนเถาและซีซี รังเกียจก็คือรังเกียจไหนเลยต้องมีเหตุผลมากมายถึงเพียงนั้น ถึงอย่างไรนางคงมิอาจบอกเขาได้ว่าอนาคตเขาจะเป็นอย่างไรกระมัง ฐานไถจิ้นมองนางแวบหนึ่งไม่เอ่ยอะไรอีกหากเป็นเย่ซีอู้ในอดีต ไม่มีทางตอบคำถามของเขาแน่นอนแค่คุยกับเขายังรังเกียจว่าเขาต้อยต่ำหลีซูซูมองเห็นความงุนงงจางๆจากสีหน้าเขา เด็กหนุ่มตรงหน้ายังมิใช่จอมมารในอีกหลายปีให้หลังที่ผู้คนแค่ได้ยินชื่อก็ขยาดกลัว เขางดงามและอ่อนแอไม่มีพลังในการจู่โจมแม้แต่น้อยนิด แม้แต่ศิษย์น้องเล็กฝูหยาในสำนักเซียนก็ยังแข็งแกร่งกว่าเขา ฐานไถจิ้นแผ่กลิ่นอายของคนป่วยออกมาหลายส่วน การทรมานเมื่อ2 วันก่อนเอาชีวิตเขาไปครึ่งหนึ่งแล้ว หลีซูซูคิดในใจ หากฐานไถจิ้นยังจะตามนางเข้าวังเดาว่าครึ่งชีวิตที่เหลือต้องจบสิ้นแน่นอน พอคิดถึงการบรรเทาอาการเจ็บป่วยให้เขาอย่างเร่งด่วนเมื่อคืนนางก็เหนื่อยใจแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หาย เจ้ากลับไปเถอะอย่าตามข้ามา ฐานไถจิ้นเองก็มิได้มีความคิดอยากจะรับโทษแทนเย่ซีอู้อยู่แล้ว ทว่าเรื่องนี้เย่ซีอู้ไม่ควรเป็นฝ่ายเอ่ยออกมา สตรีผู้นี้โอหังเผด็จการแต่กลับรักหน้าตาและกลัวตายเป็นที่สุด ตามหลักนางควรรู้สึกโชคดีที่ตนไปเผชิญหน้ากับไทเฮาแทนนางมิใช่หรือ หลีซูซูเห็นเขาไม่ยอมจากไปคิดว่าเขาไม่อยากขัดคำสั่งเยี่ยวเซี่ยวจึงได้แค่พูดจายั่วยุเขา เจ้าเป็นจื้อจือที่ในอดีตแม้แต่นางกำนันขันทียังรังแกได้ตามใจชอบ เข้าวังมีแต่จะทำให้ข้าขายหน้าใสหัวกลับจวนไปเสีย อย่ามาขัดขวางการพบองค์ชายหกของข้า พอถ้อยคำนี้เอ่ยออกมาหลีซูซูมองเห็นโทสะเหยียบเย็นเสี้ยวหนึ่งในดวงตาเขาที่พบเห็นได้น้อยครั้ง ฐานไถจิ้นพูดเน้นย้ำทีละคำฐานะข้าต่ำต้อย สร้างความอัปยศให้คุณหนูสามแล้ว ครั้งนี้เขาไม่ลังเลและไม่มองนางอีก หันหลังเดินกลับเข้าไปในจวนสีหน้างุนงงก่อนหน้านี้หายไปโดยสิ้นเชิง หลีซูซูยังไม่ถึงวังบรรทมของไทเฮาก็ถูกคนขวางไว้เสียก่อน เด็กสาวผู้หนึ่งที่สวมชุดเข้ารูปมือถือแส้กางแขนขวางหน้าหลีซูซูไว้ เยี่ยซีอู หลายวันก่อนเจ้าผลักท่านพี่สะใภ้ของข้าตกน้ำวันนี้ยังกล้ามาวังหลวงอีกหรือ คิ้วทรงใบหลิวของเด็กสาวชี้ขึ้นด้วยความโมโห มองหลีซูซูด้วยท่าทางดุดันน่ายำเกรง หลีซูซูเกิดความฉงนในใจท่านนี้เป็นใครกันอีกเล่า ดูแล้วไม่เหมือนพี่สาวสายรองผู้อ่อนโยนในตำนานของร่างนี้ ซุนเถารู้ว่าคุณหนูศีรษะถูกกระแทกจำคนไม่ค่อยจะได้ จึงรีบเตือนสตินางเบาๆนี่คือองค์หญิงเก้าน้องสาวขององค์ชายหกเจ้ากะ พอซุนเถาพูดเช่นนี้หลีซูซูพลันกระจ่างในพริบตา คนที่ชิงชังเจ้าของร่างเดิมไม่รู้มีมากมายเพียงใด แต่องค์หญิงเก้าผู้นี้จะต้องอยู่ในลำดับต้นๆอย่างแน่นอน องค์หญิงเก้าเป็นที่รักใคร่นิสัยจึงไม่ดีนัก ไม่ถูกชะตากับเจ้าของร่างเดิมแต่กำเนิด แต่ก่อนเจ้าของร่างเดิมอยากแต่งให้พี่ชายนาง ยังถึงกับเคยลดศักดิ์ศรีไปประจบนาง กระนั้นองค์หญิงเก้ากลับไม่เหลียวแลสักนิด ทุกครั้งล้วนแค่นหัวเราะราวกับมองแค่ปราดเดียวก็ตระหนักถึงความคิดในใจของเจ้าของร่างเดิม เจ้าของร่างเดิมถูกปฏิเสธหลายครั้งรักษาหน้าไว้ไม่อยู่ จึงไม่เสนอหน้าไปข้างกายองค์หญิงเก้าอีก แต่องค์หญิงเก้ากลับชอบเยี่ยปิงฉางเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้ตอนเยี่ยปิงฉางแต่งให้องค์ชายหก องค์หญิงเก้าตั้งใจแล่นมาดูหมิ่นเจ้าของร่างเดิมรอบหนึ่ง ทำเอาเจ้าของร่างเดิมโมโหจนร้องไห้ ครั้งนี้องค์หญิงเก้าก็มาทวงความเป็นธรรมแทนเยี่ยปิงฉางเช่นกัน ท่านพี่สะใภ้หกของข้าร่างกายอ่อนแอ สตรีที่มีจิตใจเยี่ยงอสรพิษอย่างเจ้ายังจะผลักนางตกน้ำ หากมิใช่เพราะเสด็จพี่ช่วยนางไว้ได้ทันนางย่อมสุคนสิ้นหยกสลายไปนานแล้ว ท่านพี่สะใภ้หกจิตใจงดงามอ่อนโยนไม่ถือสาหาความเจ้า แต่ข้าไม่ละเว้นเจ้าหรอก องค์หญิงเก้าตวัดแส้หนึ่งที แส้หวดลงบนพื้นเกิดเสียงดังเฉียบคม เยี่ยซีอู้เจ้ากล้ามาประลองกับข้าสักตาหรือไม่ หลีซูซูแม้ถือคติหม้อเยอะไม่ทับร่างแต่นางยังคงอดพูดมิได้ ในเมื่อเป็นท่านพี่สะใภ้หกของท่านที่ตกน้ำนางยังไม่ว่ากระไรท่านจะโมโหไปใหญ่เล่า นี่มิใช่สุนัขไล่จับหนูจุ้นจ้านโดยใช่เหตุหรือ หลีซูซูบังเกิดความสนเท่จริงแท้ แต่องค์หญิงเก้ากลับรู้สึกว่า ตนเองถูกล่วงเกินสีหน้าจึงย่ำแย่กว่าเก่า ไม่ต้องมาพูดเหลวไหลเจ้ากลัวองค์หญิงเช่นข้าใช่หรือไม่ นางเป็นคนอารมณ์ร้อนเอ่ยคำพูดนี้จบแซ่ก็หวดเข้ามาแล้ว ขันทีน้อยตรงหน้าหลีซูซูปราดเข้ามาขวางหน้าหลีซูซูไว้ ตายแล้วองค์หญิงเก้า ทำเช่นนี้ไม่ได้พะยะค่ะ ไม่ได้นะพะยะค่ะ หลีกไป แส้หวดลงบนตัวของขันทีน้อยหลีซูซูเม้มปากแน่น นางปรับลมหายใจให้สงบมององค์หญิงเก้าพลางส่ายหน้า ข้าไม่ประลองกับท่านที่นี่คือวังหลวงหากฝ่าบาทกับไทเฮาเอาผิดจะทำอย่างไร พอนางเอ่ยคำนี้ออกมาองค์หญิงเก้าโค้งริมฝีปากอย่างดูแคลน ใครๆต่างรู้ดีว่าแคว้นสยาส่งเสริมวิชายุทธ ฮ่องเต้ผู้บุกเบิกบ้านเมืองก็เข้าสู่มรรคาด้วยวิชายุทธ นับแต่นั้นมาไม่ว่าขุนนางชนชั้นสูงหรือสามัญชนทั่วไป ล้วนถือเอาทักษะเชิงยุทธอันแกร่งกล้าเป็นความภาคภูมิใจ ผู้แข็งแกร่งเป็นที่ยกย่องแคว้นสยาคือภาพสะท้อนที่แท้จริงที่สุดของคำกล่าวนี้ แม่ทัพใหญ่เยี่ยไม่เคยพ่ายศึกมาก่อน ดังนั้นฐานะของเขาในแคว้นสยาจึงสูงถึงเพียงนั้น บุตรชายคนโตของแม่ทัพใหญ่เยี่ยได้ยินว่าฝีมือก็ไม่ธรรมดา ทว่าคุณหนูสามผู้นี้ความสามารถกลับไม่โดดเด่นมิได้สืบทอดลักษณะของบิดามาโดยสิ้นเชิง องค์หญิงก้าวฝึกยุทธตั้งแต่เล็กทุกครั้งล้วนสามารถเฆี่ยนคุณหนูสามสกุลเยี่ยผู้โอหังจนไม่เหลือศักดิ์ศรีได้ แต่องค์หญิงก้าวกลับมิใช่บุคคลที่สามารถล่วงเกินได้ เยี่ยซีอู้อยากแก้แค้นก็ไม่มีปัญญา และเพราะเหตุนี้เองคุณหนูสามสกุลเยี่ยจึงทั้งโมโหทั้งหวั่นเกรงองค์หญิงเก้า องค์หญิงเก้าได้ยินหลีซูซูพูดเช่นนี้ก็ปักใจเชื่อว่าอีกฝ่ายกลัวตนนางเอ่ยขึ้นว่า ในเมื่อตัวข้าองค์หญิงเป็นฝ่ายชวนเจ้าประลองเสด็จพ่อ กับเสด็จย่าย่อมไม่ว่ากระไรอยู่แล้ว เกิดเรื่องขึ้นมาตัวข้าองค์หญิงจะเป็นคนรับผิดชอบเอง เจ้าเถอะแพ้แล้วอย่าได้เอาไปฟ้องแม่ทัพใหญ่เยี่ยเป็นอันขาด นางพูดพลางตวัดแส้เข้ามาอีกครั้ง หลีซูซูผลักขันทีน้อยด้านข้างออก นางกระจ่างแจ้งในที่สุด องค์หญิงก้าวรู้ว่านางจะเข้าวังจึงตั้งใจมารออยู่ที่นี่ ตั้งใจจะเคี่ยนางสักรอบให้ได้เพื่อแก้แค้นแทนเยี่ยปิงฉาง องค์หญิงก้าวทำร้ายเจ้าของร่างเดิมจนเป็นนิสัย เจ้าของร่างเดิมแม้จะร้ายกาจแต่นิสัยหยิ่งทะนงเป็นพิเศษไม่เคยเอาเรื่องนี้ไปฟ้องผู้ใด องค์หญิงก้าวเห็นหลีซูซูถอยหลบ ปากแดงก็โค้งขึ้นทันที เด็กๆมอบแส้ให้เยี่ยซีอู้เส้นหนึ่ง เดิมทีหลีซูซูไม่อยากมีเรื่อง โลกบำเพ็ญเพียรที่เต็มไปด้วยภัยพิบัติอันตรายให้ความสำคัญกับการอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ทว่าโลกมนุษย์หาได้นิยมวิธีทางเช่นนี้ไม่ พวกเขาชอบบีบมะพลับนิ่ม ในเมื่อหลบไม่พ้นหลีซูซูจึงตัดสินใจหยิบกิ่งไม้กิ่งหนึ่งขึ้นมาจากพื้น ไม่จำเป็นข้าใช้สิ่งนี้ นางปักกิ่งไม้ไว้ข้างกาย เด็กสาวสวมเสื้อบุญวมสีชมพูอ่อนตั้งท่าป้องกัน องค์หญิงก้าวโมโหจนหัวเราะออกมา นี่เจ้ากำลังดูหมิ่นตัวข้าองค์หญิงหรือ หลีซูซูไม่อยากจะต่อคำ เจ้าว่าใช่ก็ใช่แล้วกัน ประเดี๋ยวเจ้าอย่าได้ร้องให้เชียว องค์หญิงก้าวสะบัดแส้ฟาดไปที่หลีซูซูทันที หลีซูซูใช้กิ่งไม้สกัดไว้ แส้หวดถูกกิ่งไม้หักกระเด็นไปท่อนหนึ่งทันใด องค์หญิงก้าวคลี่ยิ้มเหยียดหยัน หลีซูซูไม่เอ่ยอะไรเพียงโน้มตัวไปข้างหน้า เส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียรเดิมควรปราศจากความหวาดกลัวอยู่แล้ว เจ้าของร่างเดิมกลัวองค์หญิงก้าว ทว่าหลีซูซูหาได้กลัวไม่ นางใช้กิ่งไม้แทนกระบี่ รับมือกับแส้ขององค์หญิงก้าวอย่างง่ายดาย วิชากระบี่ของนางได้เจ้าสำนักอูจีเป็นผู้ถ่ายทอด กระบี่สำนักอูจีประกายเยียบเย็นงดงามหนึ่งกระบี่ผ่าภูเขาฟันมหาสมุทรได้ ในร่างของเยี่ยซีอู้ไม่มีปราณวิเศษมิอาจใช้เคล็ดกระบี่ชิงหง กระทั่งอานุภาพกระบี่1 ใน 100ส่วนก็มิอาจสำแดงออกมาได้ แต่สำหรับหลีซูซูแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว กิ่งไม้วกอ้อมแส้ดุดันอย่างปราดเปรียวประชิดไปตรงหน้าองค์หญิงก้าวกระทันหัน เดิมทีแส้เป็นอาวุธในการต่อสู้ระยะไกลอยู่แล้ว จู่ๆถูกศัตรูประชิดเข้ามาใกล้เช่นนี้ องค์หญิงก้าวพลันลนลานแขนถูกหวดเข้าให้หนึ่งที เจ็บจนนางปล่อยแส้หลุดจากมืออึดใจต่อมากิ่งไม้ก็ชี้ไปที่ลำคอขององค์หญิงก้าวแล้ว ชั่วขณะนั้นเององค์หญิงก้าวถึงขั้นรู้สึกว่าสิ่งที่ชี้คอตนอยู่เป็นกระบี่คมกริบเล่มหนึ่ง นางถอยหลังโดยไม่รู้ตัวก่อนจะเท้าสะดุดและล้มลง บนพื้น นางกำนันรีบเข้าไปประคองนาง องค์หญิง องค์หญิงก้าวไม่อยากจะเชื่อว่านางพ่ายแพ้ภายใน3กระบวนท่า หลีซูซูเก็บกิ่งไม้กลับมา หากท่านไม่มีธุระอะไรแล้วข้าจะไปเข้าเฝ้าไทเฮา องค์หญิงก้าวใบหน้าแดงก่ำ นี่เป็นไปไม่ได้นางจะถูกกิ่งไม้ของเยี่ยซีอู้จู่โจมจนล้มลงได้อย่างไร ที่ผ่านมามีครั้งใดบ้างที่มีใช่เยี่ยซีอู้มีอาจตอบโต้แม้แต่น้อย นี่ต้องเป็นความบังเอิญแน่นอน องค์หญิงก้าวไม่ยอมแพ้เก็บแส้บนพื้นขึ้นมา หยุดนะ แส้ตวัดเข้ามาอย่างเจ้าเล่ห์ชัดเจนว่าเล็งมาที่หน้าคน ซุนเถาตกใจรีบขวางหน้าหลีซูซูไว้ หากแส้นี้หวดโดนหน้าของซุนเถาซุนเถาจะต้องเสียโฉมทันทีแน่นอน หลีซูซูเห็นองค์หญิงก้าวไร้กาจเช่นนี้โทสะก็บังเกิด นางดึงซุนเถาออกและเขวี้ยงกิ่งไม้ในมือออกไป กิ่งไม้ถูกแส้ฟาดจนหักเป็นสองท่อน ท่อนล่างตกลงบนพื้น ท่อนบนลอยไปยังใบหน้าขององค์หญิงก้าว องค์หญิงก้าวเบิกตากว้างทันใด จังหวะที่กิ่งไม้กำลังจะกระแทกหน้าองค์หญิงเก้ามือเรียวยาวดุจหยกข้างหนึ่งก็เข้ามาสกัดกิ่งไม้ไว้ เสด็จพี่ หลีซูซูเพ่งสายตามองไป บุรุษสวมเกี้ยวหยกที่ในตาสุกสกาวราวดวงดาวในฤดูหนาวกำกิ่งไม้ไว้ เขาสวมชุดคลุมยาวสีฟ้าอ่อนไหล่กว้างเอวสอบแขนเสื้อปักลายเมคา ยามนี้กำลังขมวดคิ้วมองหลีซูซู หลีซูซูตะลึงงันพึมพำอย่างเหลือเชื่อ ศิษย์พี่ใหญ่ บุคคลตรงหน้ารูปโฉมเหมือนศิษย์พี่ใหญ่ของนางกงเหยี่ยจี้อูทุกประการ เพียงแต่ร่างกายของศิษย์พี่ใหญ่มีกลิ่นอายความเมตตาเยี่ยงผู้บำเพ็ญเพียรเพิ่มมาหลายส่วน ส่วนบุรุษตรงหน้ากลับดูหล่อเหลายิ่งกว่า ไม่ทราบว่าน้องก้าวไปล่วงเกินคุณหนูสามสกุลเยี่ยที่ใดหรือ คุณหนูสามถึงต้องลงมือรุนแรงถึงเพียงนี้ เซียวหลินเอ่ยถามเสียงเย็นหลีซูซูได้ยินเสียงเขาแล้วในใจทั้งหวานทั้งขมขื่น ถึงขั้นเกิดความรู้สึกน้อยอกน้อยใจมากมายเหลือเกินน้ำตาใกล้จะกลั้นไม่อยู่เต็มที ทว่านี่หาใช่อารมณ์ของหลีซูซู สำหรับนางศิษย์พี่ใหญ่จิตใจกว้างขวางอ่อนโยน นางเคารพนับถือเขาเหมือนเคารพนับถือพี่ชายผู้หนึ่ง เป็นไม่ได้เด็ดขาดที่นางจะเกิดความรู้สึกน่าละอายอยากโผเข้าสู่อ้อมกอดเขาเช่นนี้ เห็นได้ชัดว่าอารมณ์ของเจ้าของร่างเดิมที่หลงเหลืออยู่กำลังแผลงฤทธิ์ นางเข้าใจในทันที บุคคลตรงหน้าก็คือองค์ชายหกเซียวหลินที่เยี่ยซีอู้รักจะเป็นจะตาย ส่วนศิษย์พี่ใหญ่ของหลีซูซูได้ต่อสู้เพื่อสรรพชีวิตในใต้หล้า จนตัวตายในศึกครั้งใหญ่ระหว่างเซียนกับมารเมื่อนานแสนนานมาแล้ว ว่ากันว่าจอมมารเป็นคนลงมือฆ่าเขาด้วยตนเอง หลังจากนั้น คนรักของเขาเหยากวางเซียนจือก็ตายตามไปด้วย พอเห็นหลีซูซูจ้องเซียวหลินตาค้างองค์หญิงเก้าก็กระโดดเหยงทันที เสด็จพี่ยังดีที่ท่านมาทันเวลา หาไม่แล้วใบหน้าของเจ้าอวีต้องถูกสตรีผู้นี้ทำลายแน่ องค์หญิงเก้ากุมข้อมือที่ถูกหวดจนบวมอย่างกับแค้นใจยิ่งนัก เซียวหลินเอ่ยถาม คุณหนูสามสกุลเยี่ยมีอะไรจะพูดหรือไม่ แววตาเขาเย็นชาเล็กน้อย หลีซูซูถูกเขาจ้องจนรู้สึกเศร้าใจ ก้าวข้ามกาลเวลามาหลายปีได้พบคนรู้จักอีกครั้ง ทว่าศิษย์พี่ใหญ่ที่แต่ก่อนรักใคร่เอ็นดูนาง บัดนี้กลับเป็นพี่ชายของคนอื่น เขาปกป้องเด็กสาวอีกคนหนึ่งและเผชิญหน้ากับนางอย่างเย็นชา เนื้อหาในตอนที่1 ภาค 4ก็จบลงเพียงเท่านี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ